ผ้าห่มครบเซ็ตจบ เพื่อนนอนได้นี่3 ฟุตคุณแม่
อ่าจริง
อุ้ยนิ่มมากพี่พีทลองนอน พี่ปูลองดูพี่ปู มันนิ่มจริงๆ เชื่อยัง
พี่ปูขึ้นมา
มันถูกต้อง หนูจะซื้อไว้ที่นู่น
จะให้พี่ปูขึ้นไปนอนข้างพี่พีก็ไม่ได้สุดท้าย
เชิญค่ะ พี่พีทหลบ
พี่พี
พี่พีทลุกสิค่ะ
เดี๋ยวทุกคนจะอิจฉาพี่ปูนะ
ผมรู้แล้วว่าทำไมอ่ะ ไม่ผมรู้แล้วว่าทำไมบุ๋มไม่ลุกเลยจริงๆมันนิ่มทั้งหมอนทั้งที่นอนเลย
มันนิ่มมาก
เพื่อน
หมอนนิ่มมาก
ถ้าเราชักบุ๋มมาก็คือพี่ปูนี่แหละที่ได้นอนข้างพี่
ไม่ ไม่อัน หมอนนิ่มมาก
อ่ะนอนสิคะพี่ปูนอนค่ะ
หมอนหมอน
เฮ้ยดีมาก
หมอน จริงจริงๆหมอนดีมากนะคือ หมอนนิ่มมาก
ไม่เอ็นเดียโคตรดี
นุ่มอ่ะ
อันนี้ดีมากมาก คือทำไมสีทำสีเทาไม่มีพี่พีลูกค่ะ
ไม่คือใครยังไม่มีหมอนหรือใครจะเปลี่ยนหมอนเนาะทั้งหมอนข้างกับหมอนที่เอาไว้นอนอันนี้นิ่มมากจริงๆนี่ใบเท่าไหร่อ่ะ
700
700นะครับ
จาก 2,000 บาทค่ะพี่พี
จาก 2,000 กว่าบาทนิ่มมาก
คือต้องบอกก่อนว่าพี่พีหมอนบางอันนะที่มันถูกอะแต่ว่าเวลาเรานอนไปแล้วคอเราเหมือนตั้งอยู่อย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเขาจะไปตามสรีระคอเราพี่พีลองนอนไม่ก้มดิ
อ่า
อ่า มันแบบมันเข้าแบบเข้าหน้าเข้าอะไรเรามันก็จะแบบ
นิ่มจริงๆอันนี้ดีมาก
เนี่ย
แต่มันไม่ได้นุ่มจนยวบนะ
คุณพี่จ๋า
ใช่มันกำลังดีครับ
ข้างไหนคือข้างบนน่ะ
เดี๋ยวนะกดซื้อหมอนก่อน
คือข้างไหนอยู่ข้างบนน่ะ ไม่อันเนี้ยอันนี้ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่
พี่ปูหมอนเหลือ559
559นะหมอนเดี๋ยวขอกดซื้อหมอนก่อน
เนี่ยพี่เขาสงสัยแล้วเฮ้ยมันนิ่มจริงเหรอวะมันจริงจังขนาดไหนวะ
พี่พีต้องจัดทั้งเซ็ตให้บุ๋มแล้วล่ะค่ะ
นี่อันนี้ดีมาก
เขาหมดแล้วค่ะ
ไม่แต่ เดี๋ยวกดหมอนก่อนกดหมอนก่อน
อุ้ยอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก กดไว้ให้เผื่อใครอยากนอนที่นู่นดีไหม คนเดียวนอนไม่ได้นะอย่างเงี้ย
นี่ของ
อุ้ยอันนี้ดีมากทุกคนกดเถอะให้ดูใกล้ๆพี่คุณน้าคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่
เห็น
อันนี้มันอันไหนข้างบนข้างล่างข้างหน้าข้างหลังยังไงอะ
รอบเนี้ย
อันนี้มันเป็นยังไงตรงนี้คืออะไร
มันต้องเป็นข้างหลังเข้ากลับไปข้างหน้าพี่มันจะได้พิงหลังเรา
ผมเพิ่งรู้ว่าชุดเครื่อง
แล้วยังไงต่ออันไหน
แล้วก็พลิกแล้วพี่ก็นั่ง
พลิกค่ะพลิกพลิก
ใช่แล้ว
อ๋อ
แล้วไหนอะ
แล้วพี่ก็นั่ง
อันนี้คือห้องอันนี้เอาไว้ไหนไว้ข้างบนข้างล่างอันนี้อย่างนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหมอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะแล้วพี่ก็นั่ง
อ๋อมันเป็นเบาะ
เขาดันหลังให้เราไปอีก อยู่ดีๆก็รักสุขภาพเรา ราคาเท่าไหร่เนี่ยรักสุขภาพ
จริงเดี๋ยวนะ
คือจะเอากี่คน4 อันไว้ในบ้านอะตั้งไว้ หมอนเผื่อใครไปนอนหมอนข้างนอนไม่ต้องใช้หมอนข้างกันมั้ง <laughs> แต่ หรือหนูซื้อฟูกไปเลยให้มันจบ ไม่เนี่ยเอาไว้ให้นั่ง
เพื่อนบอกว่ากอบอสนุกใหญ่แล้ว ดูตากอบอเป็นประกายมากเลยนะคะ
หนูกดก่อน
เขารู้แล้วว่าทำไมหนูนั่งกด
นี่คือคนขายเขานั่งกดกันใหญ่แล้วเขาไม่ขาย
บ้าง
อุ๊ยเตียงห้องใหญ่กี่ฟุตพี่ปู
เดี๋ยวนะ
ห้องใหญ่3.5 ฟุตค่ะ
ก็ซื้อนี้ไปเลยไง
ใช่
วันนั้นใครเห็นที่เปลี่ยนหลอดไฟอ่ะนี่มีขายนะที่ถามว่าซื้อที่ไหนอ่ะ ไม้เปลี่ยนหลอดไฟอ่ะครับสะดวกมากนะจริงๆถ้าใครยังไม่มีที่บ้านเนาะไม่ต้องปีนเก้าอี้นะซื้อไม้เปลี่ยนหลอดไฟได้400กว่าบาท อันที่ใช้วันนั้นที่เปลี่ยนอยู่ที่บ้านนะครับ โฮมโปรมีขายนะโฮมโปรมีขาย แล้วมีตัวอย่างไหม เรามีตัวอย่างไหมครับ มัน
เสียงหอบใครอะ คุณนาได้ยินเสียงหอบหนูเหรอ เขาถามว่าเสียงหอบ เบาะนั่งดีมากซื้อเถอะไม่ผิดหวังนิ่มมากมากแล้วในเนี้ยมันมีแบบโค้ดได้มีคูปองเขาลดให้อีกเธอซื้อเถอะ
อ๋อมา อันนี้ จริงๆยังกดซื้อหมอนข้างไม่เสร็จเลย
อันนี้ก็มีแบบแกะแล้วปะ
จะบอกว่า
เมื่อไหร่จะเลิกเป็นช่าง
อันเนี้ยวันนั้นอ่ะเราเปลี่ยนหลอดไฟที่บ้านใช่ไหม ฮะ
สั่งหมอนก็หมอนข้างเรียบร้อยแล้ว
มันสอยมะม่วงได้ด้วยอย่างนี้ครับ คือไม่มั่นใจวันนั้นอ่ะที่ไลฟ์ที่บ้านอ่ะแล้วหลายคนถามว่ามันคืออะไรมันคือที่เปลี่ยนหลอดไฟแล้วมันสามารถไปใช้สอยมะม่วงได้จริงๆนะเพราะว่า จะบอกว่านี่ ลองดู เห็นไหมมันใช้สอยผลไม้ได้จริงๆแต่ก่อนอ่ะก่อนที่จะมีไอ้นวัตกรรมเปลี่ยนหลอดไฟด้วยไม้อย่างเงี้ยเราต้องปีนเก้าอี้เปลี่ยนกันเนาะแต่ว่าหลังจากที่มันมีไม้เนี่ย มันใช้ง่ายมาก คือวิธีการนะครับ มันจะเป็นตัวหนีบอย่างนี้เนาะแล้วข้างในมันจะมียางเอาไว้จับหลอดไฟทีเนี้ยเราก็เลือกล็อกมันให้มันพอดีกับหลอดเอาอย่างนี้โอเค แล้วเราก็ แหย่เข้าไปข้างบน ตาม ในเต้ามันนะครับแล้วมันก็จะเอาหลอดไฟออกมาได้ เอา เราหลอดไฟโฮมโปร เรา หลอดไฟเขาออกมาเห็นไหมว่า มันใช้ง่ายมากแล้วมันเป็น
ทำไมไวจัง
ใช่คืออย่างนี้มันใช้คือเราไม่จำเป็นต้องปีนแล้วฝ้าที่เนี่ยสูงมากจริงๆน่าจะมีแบบ2 เมตรบวกอ่ะ คือบ้านใครไม่มีอ่ะไม้เนี่ย ซื้อไว้นะ มันเอาไว้ใช้ดีมากแล้วคือทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น ไม่แล้วจะบอกว่ามันยืดได้แล้วคือเวลาเราเก็บอ่ะ หนูภูมิใจในเขาไหมคะ
นึกว่าคบไฟที่สวน
ไม่ก็คือเวลาเก็บอ่ะมันหดลงมาได้เนาะทีเนี้ยเวลาเรามีฝ้าสูงๆอะครับ จริงๆมันจำเป็นมากบ้านใครเนี่ย ยังไม่มีไม้เนี่ยซื้อติดบ้านไว้อะดีอะเราจะได้ไม่ต้องปีนบันไดเนาะแล้วมันอะไร400 กว่าบาทแล้วมันแข็งแรงด้วยใช้สอยมะละกอสอยมะม่วงได้
ทำไมโค้ดมันลดเยอะกว่าเมื่อกี้อะ
ฮะ
โค้ดมันลดเยอะกว่าเมื่อกี้
ใช่เราซื้อไม้นี่แทนจริงๆตอน
เพิ่งมาเปล่า
มันเป็นนวัตกรรมนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นนะคือเวลาเราแกะหลอดออกจากตัวกล่องเนาะเราก็มาใส่อย่างนี้เลยเราก็ปรับเบอร์ให้มันพอดีพอดีแล้วฝ้าสูงเท่าไหร่อ่ะ มันก็ไปได้ถ้าไม่สูงเกิน3 เมตรนะ อย่างนี้ แล้วเราก็หมุน อ้าวเห็นไหมติดอุ้ยอุ้ย นี่ เห็นไหม
คือจะเอากรอบเขาลงมาแล้วเมื่อกี้
ก็จริงๆอันนี้นะวันนั้นใครถามอ่ะ400 กว่าบาทซื้อติดบ้านไว้400 กว่าบาทใช่ไหมหนู กี่บาทนะคะ
จ่ายตังค์อยู่ รอบนี้หนูได้ลดตั้ง 1,700อ่ะ
423 บาท ฮะอันนี้คุ้มมากนะจริงๆซื้อติดบ้านไว้ครับแล้วก็เอาไว้ไล่แบบไล่งูไล่หมูไล่หมาอะไรอย่างเงี้ยเวลา
ไล่หมาทำไมคะ
หมายถึงแบบถ้าหมาจะกัดอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้
หนูซื้อแล้วอันนี้2อัน
อันนี้ อันไหนคะ
อันนี้2อัน
อันนี้จำเป็นมากสำหรับทุกบ้านนะไม้เปลี่ยนหลอดไฟ
มันลดก่อนคุณน้าเนี่ย
อันไหนคะ อ๋อ นี่นะไม้
ซื้ออันนี้ 2อันซื้อ3ฟุต 3.5 2อันแล้วก็ซื้อ6ฟุต2เพราะว่ามันต้องใช้แล้วก็ซื้อหมอนกับหมอนข้าง
โอเคค่ะ
เนี่ยหนูอยากรอเนี้ยว่าจะไปไว้ที่บ้านเนี่ยเผื่อใครไปนอนในบ้านอีกเนี่ย
อ๋ออันนี้นี่ใช้ได้กับหลอดไฟ แทบจะทุกประเภทนะครับ
แล้วก็ซื้อไม้กวาดอีก2เอาไปไว้กวาดห้องหมาแมวชั้นบนชั้นล่าง
อย่างนี้นะ ก็ถ้าใครยังไม่มีไม้นี้ไว้ที่บ้านซื้อทิ้งไว้ก็ดีนะจริงๆครับ จะได้ไม่ต้องหาเพราะว่า ตอนเราแก่ๆแล้วเราต้องปีนบันไดเปลี่ยนหลอดไฟอ่ะมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุเลยนะ
เขาบอกว่า300กว่าบาทเอง
อะไรหรอ
ซื้อไปไว้บ้านพ่อบ้านแม่ก็ได้นะเพราะอะไรรู้ป่ะคนแก่ชอบปีนขึ้นไปทำอะไรอย่างเงี้ยครูเจนอย่างเงี้ยไม่ไรไม่รู้ชอบปีนขึ้นไปทำ
ใช่ คือจริงๆถูกสาเหตุหนึ่งก็คือเราชอบปีนบันไดเนาะหรือเราเอาเก้าอี้มาวางแล้วก็จะเปลี่ยนหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้คนสูงอายุเกิดอุบัติเหตุนะอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงครับ สอยมะม่วงได้ ชัวร์มันเอาไว้สอยมะม่วง นี่ไง
สอยได้จริง เพราะว่าหนูเคยเอาไปสอย เพราะคิดว่ามันคือไม้สอยมะม่วง
มันไม่จำเป็นต้องใช้ตะกร้อนะอันนี้สอยได้จริงๆครับ แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่แก่ก็เอาไว้ได้จะได้ไม่ต้องปีนบันไดครับ <laughs> เตาปิ้งย่างเหรอกดซื้อเหมือนกันแป๊บนึงนะ
จะได้ไม่ต้องไปยืมบ้านใหญ่
จะได้ไม่ต้องไปยืมบ้านใหญ่ ถูกมากอ่ะ
อุ๊ย พี่พีท
อะไรคะ
ขอจับหน่อย พี่ไม่ตั้งใจจับเลยอ่ะ พี่พีทหลบสิคะบัง จันจันจัน คาปิบาลา คาปิบาราคาปิบาราคาปิบารา อันนี้ชิลมากนะนั่งดูหนังหรือว่าแบบว่าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ
นั่งคือชิลมากอันเนี้ย
มันซื้อไม่ได้อ่ะทำไมครับ
อ่ะอยากงีบแล้ว ราคาดีมาก คาปิ บาลา ปิบาลา
คาปีบะ
คาปิบาลา คาปิบาลา คาปิบาลาคาปิบาลาคาปิบาลาคาปิบา ดูเหมือนคาปิบาร่าป่ะ
เหมือน ไหนทำท่าเหมือนคาปิบาร่าสิ
ตัวนี้แล้วเหลือ1,800
พี่พีเหลือ1,800
3,700
จาก 3,700 ลดเหลือ 1,800 นะครับ
มีรับประกันโครงสร้าง1 ปีด้วยนะคะยกเว้นเบาะไม่รับประกันนะแม่ถ้าเกิดแม่ไปเอาแบบพวกแมวมาข่วนมาขูดอย่างเงี้ยคือไม่รับประกันแต่ตัวโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นตัวไม้ต่างๆคือเขารับประกันโครงสร้างให้1 ปีนะคะสำหรับตัวเบาะนั่งอันนี้นะมันสามารถปรับขาได้นะน้ำหนักรับได้สูงสุดคือ70 กิโลเหรอ แบบกระจายน้ำหนักนะคะ เห็นปะ
ได้น่าจะได้ครับ
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ได้ครับ
ปึ๊บ
มีใครมีปัญหาไหมที่ใช้ KBank จ่ายตอนนี้ครับ
ไม่มีนะหนูเพิ่งจ่าย
หรอ
พี่พีโดนอายัดบัญชีแล้วล่ะ นี่ อ่ะ อันนี้ใครจะเอาก็กดได้นะคะนี่
แบงก์
นั่งสบาย เห็นปะ
ไม่ได้เลย
แล้วเนี่ยเขาไม่มีขาตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกัน ไหนอะโชว์เก้าอี้โชว์เก้าอี้ค่ะ
มันก็มีแบบมันโยกได้นิดนึงเห็นปะ
อย่ายกแรงกว่านี้ค่ะ ยกแรงกว่านี้ค่ะ
น้ำหนักหนูก็ใกล้จะ70แล้วนะรู้ยัง
<laughs>
โอ้ย อันนี้ใครจะเอานะเก้าอี้สวย นี่ อุ้ย น้ำหนักดี ใหญ่ง่าย นี่ไง น้ำหนักดี มันแต่ว่าไม่ได้กองแกงนะน้ำหนักเขาดีเขาเป็นไม้แบบ เนี่ย น้ำหนักดีแล้วก็ตัวของเบาะหนูให้ดูก่อนนี่สามารถถอดได้หรอ ไม่ได้ปะ
ใช่ถอดทำไมอ่ะ
ถอดซักได
อ๋อถอดซักได้นะครับถอดซักได้
้
ก็เก้าอี้อย่างเงี้ยนั่งแล้วมันดึงๆนะ
ราคาปกติ 3,000 กว่าบาทนะอันนี้มันเหลือแค่ 1,800 เองอะ
ไม้พวกนี้แข็งแรงนะครับ ตอนนี้ใช้เล่นเก้าอี้อย่างเงี้ยเล่นเกมอยู่ เล่นเกมสนุกนะมันโยกไปโยกมา
เฮ้ย เหมือนในนี่ไงในห้องเกมพี่พีไง
ใช่ มันแบบได้ feeling อะเวลาเอนมันก็เอนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็โยกไปโยกมามันแข็งแรงนะถึงดูอย่างเงี้ยว่ามันรับน้ำหนักไม่ค่อยได้แต่มันแข็งแรงนะครับ โอเคเรามาชิ้นต่อไป
ไป
โอเคหลังจากอันนี้จำเป็นมาก
อุ้ย
จำเป็นมากๆจริงๆ
อันนี้ลองตูดเหรอ
คนที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมเนาะ ส่วนใหญ่อะครับปวดไหล่ปวดคอเงี้ยมันเกิดมาจากการนั่ง บนเก้าอี้ทำงานไม่ถูกท่า ไอ้หมอนอย่างเงี้ย ช่วยได้เยอะมากนะเพราะว่ามันไป support กระดูกสันหลังข้างล่างอะครับเป็นอย่างนี้ จริงๆ
นี่เหรอ
ตอนนี้ที่ทำงานที่ออฟฟิศก็ใช้อยู่
อุ้ย
ลองหลังลองหลัง
อุ้ยไม่ใช่
อันนี้ถูกแล้วอันนั้น ใช่ใช่ ซื้อคู่กันได้นะครับราคา
อุ้ย
459 บาทต่อชิ้นนะ ต่อชิ้นแล้วก็คือจริงๆใครมีปัญหาพวกแบบปวดหลัง ปวดคอปวดบ่าอย่างเงี้ยมันเกิดจากนั่งผิดท่า
ในรถยนต์ได้ไหมอันนี้
ในรถยนต์ก็ได้ค่ะ
ใครที่เริ่มไว้เนี่ยไม่ต้องมาเป็นแบบซี่ๆเป็นตะข่ายเอานี้ไปลองเลยให้มันจบพี่เก่งคะพี่เก่งควรมีนะคะอย่างเงี้ยเวลาขับรถพี่เก่งจะปวดหลังนะคะ
แต่จะบอกว่าจริงๆพวกนี้ช่วยได้เยอะนะใครที่นั่งทำงานออฟฟิศแล้วรู้สึกว่าปวดคอปวดหลังมากเวลาเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดจากนั่ง
มันไม่เห็นภาพอ่ะเดี๋ยวเอาเก้าอี้ออฟฟิศมาเลยดีกว่า
มา
คาปิบารา
<laughs> เป็นผู้หญิงดิ
คาปิบาราคาปิบาราคาปิบา
เรา เราถือหมอนนะครับ
คาปิบารา
ภรรยาถือเก้าอี้
รู้เลยใครแข็งแรง
พูดอีกแล้วภรรยา
ฮะ
หยุดดิ จะหยุดกี่โมง
ต้องเรียกว่าอะไรคะไหนต้องเรียกว่าอะไรไหนมาสัมภาษณ์สิ
น้องแก้ม
น้องแก้ม เราถือหมอนนะครับส่วนน้องแก้มถือเก้าอี้นะครับ
อุ้ย
จัดไปค่ะน้องอ้อม
คาปิบารา คาปิบาราคาปิบาราคาปิบารา
คืออย่างงี้แต่เก้าอี้อันเนี้ยมันยังเป็นเก้าอี้ทรงที่ support หลังนะ
เอ
ปกติเก้าอี้มันไม่ใช่แบบนี้
อ นี่
ขอนี่เก้าอี้แบบนี้ เดี๋ยวไปเอา
ไม่เอาอันนี้ลองดูก่อน
เดี๋ยวนะเอาอันนี้โชว์หมอนก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้หญิงแข็งแรงค่ะพี่พีท
ได้ไหมไหวไหม
ก็
คือเวลาเรานั่งอ่ะปกติอ่ะ เดี๋ยวนะ
อุ๊ยมันมีหลายสีนะ
เนี่ย คือหลังเราอ่ะจะลอยครับสังเกตเวลาเรานั่งอ่ะแล้วมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปวดหลังข้างล่างถ้าใครมีปัญหาเพราะออฟฟิศซินโดรมอ่ะ จริงๆเพราะว่า พอนั่งแบบเนี้ยมันรับน้ำหนักเยอะแต่ว่า ถ้าเรามีหมอนอย่างนี้แล้วเรานั่ง มันจะ support หลังข้างล่างครับจำเป็นมากนะผมขับรถก็มีหมอนนั่งที่ออฟฟิศก็มีหมอน
น้อง
มันช่วยเรื่อง
บุ๋มลองนั่งสีนี้สิ
ปวดหลังจริงๆ
เราต้องมีเบาะรองก้นก่อนแล้วก็มีเบาะรองหลัง
แล้วอันนี้ดีมากเลยนะเนี่ย
นี่อ่ะ
ใช่
อันนี้ดีมากเลยนะ
ก้นแล้วก็รองหลัง
อันนี้หนูจะหงายปะ
ดีกว่าที่ใช้อยู่อีก
เออ
พี่พีก็กดค่ะ
แล้วก็อันเนี้ย
อุ้ยลองซูมเข้าไปหาน้องบุ๋ม มันเข้าสรีระพอดีเป๊ะเลยอะค่ะ
ใช่ คือถ้าใครมีปัญหาปวดหลังอ่ะ ให้เอาตัวนี้ไปให้เอาตัวรองหลังไปแต่ถ้าใครมีปัญหาปวดก้นเวลานั่งอะครับให้เอาตัวหมอนไปด้วย
กินงานอยู่
แต่ตัวนี้ช่วยเยอะจริงๆ
แล้วราคาดีด้วยนะ พี่เก่งคะลองกดนะคะตัวนี้
หุย มันดี
คือคนที่นั่งเก้าอี้นานๆแบบ
ไม่ตัวเนี้ย
5 ชั่วโมง6ชั่วโมง8ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย หมอนอย่างนี้จำเป็นมากนะช่วยได้เยอะด้วยแล้วก็ ไม่ต้องไปเสียค่านวดหรืออะไรอย่างเงี้ย
สีเทาสวยเลย
นี่
บางคนเป็นหนักต้องไปกายภาพเลยนะออฟฟิศซินโดรมเนี่ย ส่วนใหญ่
คุณกำลังพูดประชดประชันมาถึงดิฉันหรือเปล่าคะ
<laughs>
คือมันจะทำไมคะเอาพี่ที่รอแล้วมันจะทำไมคะ
ไหนปวดตรงไหนนะปกติปวดหลังตรงไหนนะ
อูปวดตั้งแต่นี่ขมับลงถึงนี่เลยนี่แล้วตอนนี้เริ่มลามมาถึงนี่กลางคืนนี่น่องก็ปวดคือทั้งตัว
จริงๆแล้วใครมีแบบปัญหาเริ่มต้นของพวกแบบ หมอนรองกระดูกสันหลังเริ่มเสื่อมอะไรเงี้ยพวกนี้จำเป็นนะช่วยได้เยอะ
นั่งแกะหอยมุกบ่นปวดหลังซื้อเลยจ้า
จริงๆเดี๋ยวขอกดอันนี้อันนึง
คุณแม่ 30,000แล้ววันเนี้ย ไม่ได้มีชิ้นใหญ่ด้วยกระเลวกระลาไปเรื่อยไปเปื่อยเต็มไปหมดเลย
เพื่อนๆลองดูนะคะ ราคามันจะตกชิ้นละประมาณ 400 เองนะคะ 300-400 บาท
แต่ก็น่าซื้อนะ
ซื้อเป็นเซ็ตคู่กัน ใช่แต่มันช่วย support หลัง support จริงๆนะ
มันดีมากเลยเนี่ย